วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังพรูทะมังคลัง